เครื่องดื่ม M Storm สนับสนุนทุกความดีด
สวัสดีครับ
ดาวุฒ is in the house สวัสดีครับ ขอต้อนรับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้จะพาไปเจอคู่
<chuckles>
คนนี้พี่ว่า
เป็นไงพี่
perfect ที่สุดแล้วน้อง MIUMIU ครับ จัดไป
ว้าว ดีครับ <chuckles>
ความรู้สึกแรกที่เจอพี่ดาวุฒเหรอจริง ๆ คือแบบข้างในอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยแต่แบบเสียงในหัวมันแบบอ้าอยู่อย่างเงี้ยเพราะพี่เขาเป็นศิลปินแล้วเราแบบมือใหม่มากก็ไม่คิดว่าจะได้คู่กับพี่เขาอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรพี่โต้งถึงเลือกมาให้อยู่กับน้อง MIUMIU ครับ อาจจะเป็นเพราะเพลงผม เพลงที่แล้วมั้งฮะ <chuckles> เพลงแพ้คนสวยอะไรเงี้ยครับ ก็เจอพี่โต้งก็จัดคนสวยมาให้เลย
คิดว่านี่เป็นคู่ที่น่าจะ ลงตัว เอ่อเลยเลือกเพลงนี้มาครับ มาทำไม ของพี่เบิร์ดธงชัยของเราเองนะครับ เป็นเพลงจีบกัน เป็นแบบว่าเป็นเพลงแซวกันไปงอนง้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนฮิปฮอปสไตล์แบบปี สองพัน ที่จะชอบมีผู้หญิงผู้ชายร้องตอบโต้กัน แล้วก็ผมว่าสองคนนี้น่าจะดึงเสน่ห์ แล้วก็ความแบบเขินงอนอายอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆ
เขิน เอาจริงๆว่าเขิน <chuckles> ด้วยความแบบน้องแบบทำอะไรก็ใสอะครับพี่สดใสไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
พี่เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ keep look ตลอดดูแบบหล่ออะดูหล่ออะอย่างเงี้ยพอแบบตอนที่เราต้องแชร์กันว่าเราจะทำอะไรบ้างเราจะเอ้ย perform ยังไงเราจะแต่งยังไงให้มันไปในแนวทางเดียวกันก็แบบพี่เขา friendly มาก
มาทำไมตอนนี้เมื่อใจเธอลอยไปอยู่ with that guy ถึงจะเป็นเพื่อนกันยังไงมันก็เป็นผู้ชายที่ออกไปไหนด้วยกัน
หนูจะมาง้อแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้พี่ปวดจิต
นี่ก็น่าจะเหมือนเน้นร้องนะมีเมโลดี้พอๆอยู่แล้วที่เขียนไว้ถูกถูกถูกต้องกันครับมีเมโลดี้ก็เน้นร้องนี่ก็แรปชัดเจนอยู่แล้ว ก็อาจจะเหลือเกี่ยวกับ perform ละมีอารมณ์ร่วมไปกับมันสนุกไปกับมัน enjoy มันเต็มที่ครับผมสู้ๆ
ขอบคุณครับ
You can do it you can do it แล้วติดตามครับโชว์นี้นะครับดาวุฒกับน้อง MIUMIU นะครับเพลงนี้ละลายกันทั้งประเทศแน่นอน Let's go
สองคนนี้จะจีบกันยังไง ถ้าอยากรู้แล้วไป battle กัน
มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร ไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา right now come on ไม่รักก็คงไม่มา เออ มาทำไมตอนนี้เมื่อใจเธอลอยไปอยู่ with that guy ถึงจะเป็นเพื่อนกันยังไงมันก็เป็นผู้ชายที่ออกไปไหนด้วยกันในทุกๆวันนะมาอันตรายรู้สึกหงุดหงิดไปดอดิหัวมันร้อนสักยิ่งกว่าไฟ
วันนี้หนูจะมาง้อแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบขอโทษจริงๆนะคะที่ทำให้พี่ปวดจิตจะพาไปกินข้าวกินขนมดูหนังทุกวันอาทิตย์อะมีก่อนนะคะคนดี I will give you a big kiss
ง้อทำไมไม่เข้าใจไม่สนใจหรอกว่ามันเป็นใครอะผมไม่ชอบที่มันสนิทกับคุณพยายามแทรกกลางระหว่างผมกับคุณ
mwah.
ต่อไปนี้ทำไมต้อง call on my phone บอกให้ฉันนอน alone ไม่รักกันก็ไปทางนู้นไป
หนูมีรายงานท่วมหัวในจากกันบ้านที่เริ่มนัวที่พี่เห็นว่าเป็นผู้ชายอะเพื่อนที่มาทำรายงานด้วยชัวร์อย่าเพิ่งหัวร้อนไปมาเคลียร์กันก่อนได้ไหมถ้าเรื่องแค่นี้ยังไม่เชื่อใจหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
เธอโกรธจะไม่สบาย
มองเธอไป ไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดี ทั้งปี ทั้งเดือน
Go get her, go get her, go get her.
ทั้งวั น
เออให้คนที่ผิดน่ะเป็นผม ผิดน่ะเป็นผมจะเอาอะไรมาแลกหรือวิตองเดรสหรือว่า Gucci bag ที่ทำให้เธอนะให้อภัย Baby please apologize เพราะคุณคือคนสำคัญที่สุดสำหรับผม
บอกไม่พูดดูแล้ววันนี้จะบล็อก ไอ จี ไม่ว่าจะเฟซหรือจะไลน์หนูก็จะเปลี่ยน ไอ ดี แต่ว่าถ้าไปตามมาง้อหนูนั้นก็คงจะหายทันทีอะเขาน่าจะมาพูดดีๆความรักของเราก็คงจะ happy อะ
เออโอเค ถ้าเธอน่ารักกันจริงเรื่องนี้เป็นว่าตัวผมได้ยอมถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้ามีจริงขอรักจนตายเหมือนในละครในทุกๆตอนนะมีแค่ you and me Baby just me and you ไม่ว่าหลังจากนี้ต่อไปกี่ปีหัวใจของพี่ก็จะมีแต่ you my baby boo
ถ้าคนบนฟ้าประทานให้เรานั้นได้มาอยู่ด้วยกันฉันขอสัญญาจะรักเธอไปนานๆจนกว่าจะถึงฝั่งฝันนะพิสูจน์ว่ารักดีๆไม่ได้มีแค่ในนิยายและในทุกๆวันของเรานั้นจะเป็นวันวาเลนไทน์ไม่รักก็ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา right now
เป็นอะไร ไม่รักก็คงไม่มา
คงต้องมาคงต้องมาคงต้องมาฮะ
มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา
Yeah.
เป็นอะไร ไม่รักก็คงไม่มา
และนี่คือดาวุฒกับ MIUMIU เชิญครับเชิญครับ เป็นโชว์ที่น่ารักมากครับ เดี๋ยวลองถามความคิดเห็นของโปรดิวเซอร์เรากันดีกว่านะครับ
ค่ะ
พี่โจ้ครับ
ค่ะ
นั่งยิ้มเลยเฮียนั่งยิ้มเลย
เขินเหรอเฮีย
เออดูแล้วเขินตามเลยนะ
จิ้นกันปะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ไอ้วุ้
ไอ้ผมเชื่อพี่แล้วเนี่ย
อันตรายไอ้ตัวเนี้ยผมบอกเลย ไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้เรียนรู้จากเพื่อนสนิทของเราหรือว่าเรียนรู้จากโค้ช
ทั้งสองคนเลยครับผม
ไหนลองพูดว่าใช่ไหมคะสิ
ใช่ไหมคะ
นี่แหละ
เออนะ
นี่แหละมันมันเหมาะเจาะจริงๆระหว่างคุณดาวุฒกับคุณโต้งทูพีเวลาแบบเขาพูดใช่ไหมคะหรือคุณซีดีพูดใช่ไหมคะเนี่ยมันจะเป็นโทนเดียวกัน
ปูจ๋าลองพูด
ลองลองปู
ใช่ไหมคะสิ
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เนี่ยเออ
ปรมาจารย์ของการพูดว่าใช่ไหมคะของจริงอ่ะ
คือใครครับ
นั่งอยู่ข้างบนแล้วเฮียครับขอสักดอกนึงครับ
อย่าดื้อกับเฮียได้ไหมคะ
โค้ชโค้ชทูพีโอเคไหมสภาพได้อยู่นะ
ผมหัวเราะจนกรามผมเมื่อยหมดแล้วเนี่ย
เฮียครับโชว์เมื่อกี้เป็นยังไง
ไม่รู้เลยเมื่อกี้แบบภาพมันฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเหมือนตอนกูอยู่อายุสิบสี่ สิบห้า ย้อนอดีต
จำได้เหรอนะ
น่ารักมากเลยอะแรปมันก็เพลินแล้วนะฮะทั้งคู่แรปกันได้ดีมากแล้วก็ acting อ่ะ acting การแสดงในเคมีที่มันเข้ากันมันทำให้เพลงนี้มันดูน่ารักแล้วก็แล้วก็เชื่อตามไปด้วยไม่น่าเชื่อว่าการแรปใส่กันมันยังจะทำให้เราเขินได้ขนาดนี้นะตัดสินโคตรยากเลยตอนเนี้ย
เป็นเพลงสนับสนุนกัน
ใช่เกื้อหนุนกัน
พี่ขันครับ
ค่ะ
จริงๆคิดเหมือนโจ้เลยครับก็ acting มันนำไปแล้วแล้วการแรปพอมาฟังเนี่ยมันชัดเจนทั้งสองคนนะครับแล้วก็สไตล์เนี่ยมันไม่ไม่ใช่ว่าคนนึงแรปแบบว่ารัวกว่าดีกว่ามันเหมือนมัน complement กันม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 ันเสริมกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นเพลงที่มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกนะครับก็เก่งมากทั้งสองคนครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก๊อฟล่ะคะเป็นไงบ้างกับโชว์ของสองคนนี้
โค้ชเขาก็เลือกเลือกโจทย์มาให้ลงตัวว่าเออมันดูแล้วมันแบบว่าเหมาะกับคุณดาวุฒด้วยและอีกอย่างคือวัยอย่างเงี้ยเพลงนี้มันก็เหมาะกับ MIUMIU ด้วยทั้งคู่เลยออกมาแบบค่อนข้างลงตัวแล้วก็ชอบตรงที่อยู่กับการแสดงหมายถึงว่า acting แม้ว่าแต่ตอนแรปไม่แรปเขาก็ยังแบบ acting แบบ keep ไว้อยู่ตลอดนะครับก็รู้สึกว่าทั้งคู่เป็นมืออาชีพครับ
ขอบคุณค่ะ
โค้ช ทู พี ครับ พอใจไหมกับโชว์ของทั้งสองคนครับ
มันเกินที่ผมคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ คือผมไม่รู้ว่าผมไปชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่าที่เอาเข้ามาคู่กัน แต่น้องมิวมิวเนี่ยเอ้ยแสดงได้น่ารักมากครับ แล้วก็ขอชมว่า ทั้งซีซั่นนี้ที่ได้ยินมา แรปชัดที่สุดเลยอะ เสียงชัดมาก เสียงชัดแบบเสียงชัดเหมือนเหมือนฟังจากแบบ ผ่าน mix master มาแล้วเลยนะครับ
ใช่เหมือน mix มาแล้วเลยอ่ะเจ๋งมาก
ชัด มากๆ แล้วก็ดาวุฒ flow ก็ดีมากนะครับ ตอนยิ่งโดยเฉพาะตอนแรกที่เปิด รู้สึกว่าขนาดเพลงมาช้าแต่ทำให้มันตื่นเต้นได้นะครับ เปิดหัวได้ดี ผมชอบมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่โปรดิวเซอร์ต้องตัดสินใจว่าใครควรที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป
ใครดี
ใครดี
ใครดี ขอเสียงมาหน่อยแล้ว
ใครดี
ดาวุฒหรือว่ามิวมิว
มิวมิว
ยาก เดายากมากๆ ใครดี
มิวมิวครับ
มิวมิว ยินดีด้วย มิวมิวเข้าสู่รอบต่อไปของโค้ชทูพี
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุนสั้นๆ you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์อยากแค้นเธอเป็นนัดในแรปสภาสูงสมัย เอ เอ มีกลักกลับฮิปฮอปยังไม่สาบสูญพวกกู
ขอบคุณโปรดิวเซอร์ทั้งสองคนนะคะ มิวมิวมาแล้ว
on สายรถดังไฟไฟ
ทู พี Southside.